คิดดีที่นี่ดารา พอดแคสต์ที่จะชวนคุณจุดชนวนความคิด พิชิตโลกที่เปลี่ยนแปลง สวัสดีค่ะ ดิฉัน ครูแนนลวิวรรณและนี่คือคิดดีที่นี่ดารา พอดแคสต์ที่จะไปทุกที่อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม
จากทั้งหมด เจ็ด ตอนที่ผ่านมานะคะ เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง ในตอนนี้นะคะ เราจะมาทบทวนกันค่ะ ทั้ง เจ็ด ตอนมีตอนอะไรบ้าง การคิดคืออะไร เหตุผลของการคิด คิดดีคิดได้อย่างไร เราจะสอนคิดได้อย่างไร โรงเรียนในฐานะชุมชนแห่งการเรียนรู้ ดารา Thinking Model และเครื่องมือช่วยสอนคิด ใน สาม ตอนแรกนะคะ เราได้รู้ว่าการคิดคืออะไร เหตุผลของการคิดคืออะไร และการคิดดีเราคิดได้อย่างไรค่ะ การคิดคือกระบวนการทางสมองที่เกิดจากการกระทบสิ่งเร้า แล้วนำมาวิเคราะห์แยกแยะเพื่อหาข้อสรุป แสวงหาคำตอบ ตัดสินใจ หรือสร้างสรรค์สิ่งใหม่ เหตุผลสำคัญของการคิด คือการแก้ปัญหาจากความไม่รู้ การใช้ความคิดของมนุษย์จึงเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นอย่างมากต่อการดำเนินชีวิต คิดดีคือ การคิดเรื่องที่มีประโยชน์ต่อตนเอง และมีคุณค่ากับผู้อื่น การคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์จึงเป็นการคิดดี เพราะเป็นการแก้ปัญหาที่เข้าใจถึงมนุษย์ในสังคม การพัฒนาทักษะการคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ จึงเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนที่จะอยู่ในโลกที่เปลี่ยนแปลงในอนาคต เราจะสอนคิดได้อย่างไร เราได้ดูตัวอย่างการขับเคลื่อนการสอนคิดของโรงเรียนดาราวิทยาลัย โดยจะต้องร่วมมือรวมพลังจากทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครอง ชุมชน ศิษย์เก่า ผู้บริหาร ครู ที่สำคัญที่สุดคือนักเรียน ทุกคนต้องเห็นภาพอนาคตเดียวกัน คือการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะที่จะอยู่ในโลกที่เปลี่ยนแปลง และมีทักษะสำคัญก็คือทักษะการคิด การขับเคลื่อนโรงเรียนให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ เป็นหน้าที่ของทุกคน โรงเรียนดาราวิทยาลัย ขับเคลื่อนโดยการยกระดับห้องเรียนสอนคิด ด้วยการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน ผ่านกลุ่ม พี แอล ซี ตามแนวคิดโรงเรียนในฐานะชุมชนแห่งการเรียนรู้ค่ะ โรงเรียนในฐานะชุมชนแห่งการเรียนรู้ School as Learning Community เอส แอล ซี หมายถึง วิสัยทัศน์ในการปรับความสัมพันธ์เชิงอำนาจในโรงเรียนให้อยู่ในระนาบเดียวกัน ขับเคลื่อนด้วยปรัชญาสามด้านคือ Public Philosophy ปรัชญาว่าด้วยส่วนรวม และความเป็นสาธารณะ Democracy Philosophy ปรัชญาว่าด้วยประชาธิปไตย และ Excellence Philosophy ปรัชญาว่าด้วยความเป็นเลิศ โดยมีระบบกิจกรรมที่เด็ก ครู ผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้ปกครองและชุมชน สามารถเรียนรู้จากกันและกันได้ตลอดเวลา เพื่อให้เด็กทุกคนได้รับสิทธิ์ในการเรียนรู้อย่างเท่าเทียม ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ ผ่านการร่วมมือรวมพลัง มีกระบวนการเปิดชั้นเรียนเพื่อการเรียนรู้ กระบวนการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน Lesson Study หมายถึง กระบวนการทำงานแบบร่วมมือรวมพลัง เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยมุ่งเป้าหมายที่การเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นสำคัญ ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community พี แอล ซี หมายถึง กระบวนการร่วมมือรวมพลังของครูในการทำงาน เพื่อสะท้อนผลการปฏิบัติและการตรวจสอบ หลักฐานที่แสดงถึงความสัมพันธ์ ระหว่างการปฏิบัติงานของครูผู้สอน และผลการเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อช่วยให้เกิดการปรับปรุงพัฒนาการเรียนการสอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายในชั้นเรียน ดาราThinkingModel คือรูปแบบการสอนคิดของโรงเรียนดาราวิทยาลัย เป็นกรอบความคิดสร้างขึ้นเพื่อให้ครูสามารถจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนเกิดสมรรถนะการคิด มี สี่ ขั้นตอน หนึ่ง ขั้น ดี ไอ วาย เป็นขั้นที่เตรียมความพร้อมและกระตุ้นคิด สอง ขั้น Action คือขั้นสอน โดยการสอนจะเน้นการสอนแบบ Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดทักษะการคิด ขั้นที่ สาม ขั้น Reflection เป็นขั้นสะท้อนคิด นักเรียนต้องตกตะกอนความรู้ และสามารถสะท้อนความคิดออกมาในรูปแบบต่างๆ ขั้นที่ สี่ ขั้น Assessment ผู้เรียนสามารถนำความรู้ทักษะต่างๆ ไปใช้ประโยชน์ในสถานการณ์ต่างๆ ได้ การจัดการเรียนการสอนมีความยืดหยุ่น และครูสามารถนำไปปรับใช้ให้กับการจัดการเรียนการสอนมีความยืดหยุ่น และครูสามารถนำไปปรับใช้ให้เข้ากับบริบทของวิชา และผู้เรียนมีเป้าหมายชัด คือพัฒนาสมรรถนะการคิดของนักเรียน และมีเครื่องมือช่วยคิด ไม่ว่าจะเป็นคำถาม แผนผังกราฟิก และกิจกรรมที่ส่งเสริมการคิด การพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการคิด มิได้เกิดจากการสอนของผู้ การพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการคิด มิได้เกิดจากการสอนของครูเท่านั้น แต่ยังต้องผ่านกระบวนการทางสังคมในชั้นเรียน เช่น การทำกิจกรรม การเสวนา การอภิปรายกับเพื่อนและผู้รู้ การจัดสภาพแวดล้อมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ครูจึงต้องสร้างสภาพแวดล้อมให้นักเรียนรู้สึกปลอดภัย และเรียนรู้อย่างมีความสุข ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้ง่าย และเกิดความรู้ที่คงทน การสอนจึงเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ เพราะเป็นการให้แนวคิดและหาเส้นทางให้นักเรียนได้เติบโตอย่างงดงาม เหมือนในข้อพระคัมภีร์สุภาษิต บทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ หก จงฝึกเด็กไปในทางที่เขาควรจะเดินไป เมื่อเขาเติบใหญ่เขาจะไม่พากจากทางนั้น เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ถ้าเราไม่ได้ลงมือทำ เราก็จะไม่รู้ว่าวันนี้เราจะทำสำเร็จไหม ลองดูนะคะว่าถ้าเกิดเราจะสอนคิด ลองใช้แนวทางของโรงเรียนดาราวิทยาลัยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคิดอะไร แต่ในวันนี้คิดดีที่นี่ดาราแน่นอนค่ะ
คิดดีที่นี่ดาราพอดแคสต์มาจอยกัน get the message เรียนรู้และพัฒนาอย่าปล่อยให้ตัวเราอยู่อย่างนั้น เก็บความคิดเอามาพัฒนามาเริ่มกันที่นี่เปลี่ยนทุกวิธีคิดยับเปิดรับสิ่งใหม่ไม่มีการปิดคิดกันให้ดีว่าพรุ่งนี้วันที่ดีกว่า